ไม่เอาอย่างนี้แหละ
เอา
พี่อิ๋วคนสวย
ไม่ใส่ฟิลเตอร์เลยพี่หิวนะ
เอาใส่อะไร โอ้ย
มาครับมาเรื่อยๆครับไลฟ์ค้างผมกลับเข้ามาใหม่แล้วนะทุกคน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รอเรามานะเพราะว่าเมื่อกี้เราปิดเมื่อกี้ถ้าใครที่อยู่ไลฟ์พี่อิ๋วตั้งแต่ที่แรกจะรู้ว่าเราปิดลงไปแล้วโทรศัพท์ผมไม่มีโทรศัพท์อยู่ในนี้ เดี๋ยวเนี่ย
เอ้าทำไมมันขึ้นมาได้
ไม่รู้ การแก้ปัญหาของเราเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องร้อนใช่ไหม
มันหลอนเนาะ อันนี้มันเย็นแล้ว
สปอนเซอร์ครับอันนี้เย็นๆเลยเดี๋ยวผมจะไปดักหน้าไว้ตรงนี้ปุ๊บไอร้อนห้ามเข้ามา
แช่ แช่เย็น มันแก้ได้เหรอ
ขอบคุณของรางวัลทุกชิ้นเลยนะที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับคนนี้นะครับ
เห็นไหมเขาไปแล้วนะบอกเขาออกไปเออบอกเขาออกไปปิดเลยก็ได้
ขอบคุณ อย่าเพิ่งออกไปไหนครับอยู่กับเป็นเพื่อนพี่อยู่ด้วยนะทุกคนขอบคุณพี่ปุ๊กนะขอบคุณพี่แอร์ด้วยขอบคุณใครคนหนึ่งเนาะพี่คนนั้นน่ะ คนที่สองไม่รู้ใครอ่ะขอบคุณนะ ขอบคุณนะเดี๋ยวจะร้องหนึ่งผลงานเพลงเพื่อตอบแทนทุกคนแล้วกันครับ พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉันพิวมา พยายามทุกวัน มอบให้ทุกอย่างที่เธอ
พี่จ้างให้กำลังใจไปนะครับ
ต้องการ เหมือนบนมาพี่อิว
เอาเลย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 
ที่มีปลายทางคือ ของเธอ และ ระวัง จะนำเอารักแท้ นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม
โอ้ขอบคุณของขวัญนะคะ
มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป มาพี่อิ๋วอยากรู้ว่าฉันต้องทำตัว
เอาร้องเลยร้องเลยร้องเลย้
โอ นิดเดียวอีกนิดเดียว
ลองฟังลองฟัง
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะไกล ต่อที่ อีกอะไร
หาทั้งชื่อ
ฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรดขอบคุณช้างจากพี่เจ้าจ๋าด้วยนะบอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมายพี่อยู่มายังอะไรยังอะไร
ไปไปไปเพื่อนสิน้องจะกลับแล้ว
บายบายค่ะคนสวยฝันดีนะคะเป็นเด็กดีด้วยนะ อย่าลืมไปโรงเรียนนะ
มันไปไม่ได้เขาปิดโควิด
อ๋อ มาติดโควิด
เขาปิดโควิด
อ๋อเขาติดโควิดเหรอ ขอบคุณครับ
มารับเอง
อะไร ครับผมก็ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับ ทุกคน พี่โอร้องสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับพี่โอ
โอ้ผมร้องไม่ได้
โอ้ มาตรฐานจริงๆอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
โอ้บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้
อาจารย์เอจะแต่งเพลงหนึ่งบทเพลงให้พี่อิ๋วนะคะ
เย
บ่
กำลังรอ้
ยืนบอกอาจารย์เอว่าสอนอีร้องเพลง
อ่ะยิ้มดิยิ้ม
เอา KFC
อ๋อ KFC ด้วย
เอาถือดิถือ
เออ
ถืออย่างนั้นแหละเจนี่หนัก
โอ้
ไม่รู้ใครส่งมาให้นะผมไม่รู้
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ KFC ด้วยนะครับได้รับแล้วนะครับสำหรับคนที่อยู่ทางไลฟ์สดก็ฝากประสานงานไปด้วยนะ
เออเจนนี่ถือ
ตอนนี้อาหารการกินของเราก็เต็มลูกสูบแล้วครับตอนนี้ แล้วแต่จะสูบเราออกไปครับตอนนี้ ขอบคุณสำหรับหมูกระทะเป็นกะเพราร้านพี่ชาร์ปด้วยแล้วก็มีแอนตี้แอนชาไข่มุกสลัด
กะเพราดีท็อก
กะเพราดีช็อกอะไร
กินทันทีขี้เท่าก่อน
อ้าวหัวปัจยานเว้ย หาพี่ยองกัน
เด็กเนี่ย
เดี๋ยวดูคอร์ดก่อน ขอบคุณช้างจากพี่อาจารย์ด้วยนะครับ และอ้าว หลายครั้งที่มองไปบนฟ้าทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างในอยากจะรู้เธอเป็นเช่นไร ไม่พบไม่เจอกันนานแล้วเป็นเวลาเนิ่นนานจากวันไหนล่ะ จากวันนั้นที่เราต้องไกลอยู่ตรงนั้นเธอเป็นเช่นไร อยากรู้อยากดูแล เธอในทุกวันแล้วมีระยะทางที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝันหากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธออะไรเอ่ย
ใช่ครับคนนั้นครับคนนั้น
ขอบคุณครับมา
983 923
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเป็นนมร้อนด้วยนะนมโกโก้นะคะแล้วก็เป็นขนมปังสังขยานะโอเคขอบคุณมากๆครับ จะ one two three ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นคนตรงนี้ยังอ้าว ถูกแล้ว ดูแลตัวเอง ดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นคนตรงนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝันหากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วงฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอ วันที่พบกัน
ใจผมยังไม่ได้
วันที่ฉัน ได้พบเธอ น้องเจนี่มาครับ
มาเป็นกำลังใจ
โอ้เอ้าเริ่มแล้ว
ใครทำ
น้องหนองนี่หนองอ๋ออาจารย์นี่อ่ะ ปุ๊บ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  แต่นี่นะผู้กินสลัดเฉยๆแล้วเดี๋ยวมันไปนั่งกินหมูกระทะ ตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มเข้าฟิตเนสนะครับ เพราะว่า
กินชาบูก่อนค่อยไปเข้าฟิตเนส
กินชาบูเสร็จก็เข้าฟิตเนสครับ
โอเค
ขอเพลงเข้ามาได้ทุกคนเลยนะครับขอบคุณโอ้พี่จ๋าสอง
พี่ปาร้องเพลงอะไรไปแล้วเนี่ย
พี่จ๋าจ๋านะครับแล้วก็พี่ปุ๊กแล้วก็พี่คนที่สามพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ร้องเพลงอะไรไปแล้ว
ขอบคุณนิ้วโป้ร้องหลายเพลงเลย เดี๋ยวพี่จะร้องเพลงนี้ต่อไป เฮ้ยทำไมเขาร้องเพราะจังเลยข้างนอกอ่ะ
อืม สู้เขาไหมสู้เขาไหม
เอ้าไม่
อืม
เอาเขาไลฟ์สดเหรอ
อืม
อ้าว
พี่แนทไลฟ์
เดี๋ยวถ้างั้นยุบหนึ่งนะยุบหนึ่ง
ดูดิ
ยุบหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็ เดี๋ยวขอไลฟ์อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวให้เขาไลฟ์ โอเคไหม บ๊ายบายนะ1,700เดี๋ยวสวัสดี15,000นะมาทางนี้นะ มา เอานาเจนี่มาหน่อย คำว่าฮักที่เคยให้กันจะว่าไม่ใช่ เจนี่ร้องหน่อยเนี่ย
คำว่าฮักว่าฮักอ้ายหลายลืมมันแล้วบ่
สิ่งน้อยๆที่เค ยหยอกเย้ามันช่างเงียบเหงา บ่มีเจ้า
คือเก่ามันนอน
จะพ้นคืนวันร้ายๆได้ไปแนวใด เมื่อในใจมันยังบ่ลืมยังหักแต่เจ้า อยากบอกว่ายังรอเสมอบ่เคยไปใส โอ้ตามไปใจ คือเจ้าบ่เคยเปลี่ยนไป วันเวลาจะดิบ
ของอายได้ดอก
กี่วัน
กี่วันคืนผ่านไปบ่เคยสิลืม
ลองตามหนูนะ
ภาพนะภาพทรงจำเก่าๆ
ภาพทรงจำเก่าๆบ่เคยลืมเลือนมาแล้วมาแล้ว
ไปไปเอ๊ะ เก่งมากเก่งมาก
ยังคงเหมือนตัวคอยย้ำเตือนเรื่องราวความหลังโอ้ไปแล้ว
ไหนลองเจนลองสิ
ภาพตอนหาแรกเริ่มจนตอนมันพัง ยังคงฝังอยู่ในใจน้องบ่เคยลบเลือนบ่ว่าสิโดนปานใด
โอ้เกือบรอดขอบคุณเจนนี่ครับ
เฮ้ยเราต้องไปด้วยกันว่ะ
เยี่ยมมาก โอ้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ถึงเวลาลืมใช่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 
อืม
ดีได้ไหมน้อง
พี่ปันนั่นแหละพาน้องเจนฟังเพลงนี้แล้วเขาก็ขอเพลงนี้น้องเจนด้วย
มันพอนะ
น้องเจนฟัง10 ลูปแล้วเนี่ย
10 ลูปละ
อืม
แต่เน็ตก็จะเป็นช้าๆหน่อย อ๋อขอบคุณช้างจากพี่น้องเล็กด้วยครับ Happy New Year นะครับขอบคุณคุณอ้อมด้วยนะ อ้อมอายาเฟสเฟ พี่น้องไปเตะบอลนะครับทุกคน ขอบคุณพี่น้องเล็กนะคะสำหรับช้างอีกแล้ว
ตรงซาวน่า ซาวน่าเหรอ
อืม
ลงอีกไหม
ไม่ได้อยู่
พยายามจะลืมเธอ
ไม่ดีดตรงนี้
พยายามจะลืมเธอพยายามไม่
ร้องสิ
เรื่องเก่า มันก็เหงาใใจทุกที ภาพเดิมให้เป็นแบบนี
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
้ ทั้งที่เราก็จบไปทั้งที่เธอไม่กลับมา แต่ใจนั้น
ในใจรู้ดี แต่ทำไมยังเป็นแบบนี้
สิ่งของที่
แทนใจ ฉัน เคยมอง
อ้าว ทำไมไม่ลืมสักท
เออเก่งมากี
ฉันยังเป็นแบบนี้
ฉันยังคงคิดถึงเรื่องเก่าๆซึ้งๆฉันไม่เคยจะลืมไป
ฉันยังจำอยู่แม้ว่าเธอไป มันก็ลำบากที่จะลบเธอออกไปแม้ฉันอยู่ตรง
นี้ฉันก็ยังคงเหงาคิดแล้วมันก็เศร้าวันที่เขาเอาเธอไป
ใจก็ยังห่วงไม่รู้เธอเป็นไง รักของเราจบฉันเคารพการจากไป ที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันคิดถึงเองเคยมีเขากับเพลงและบทเพลงที่แทนใจฉันยังฟังอยู่ไม่รู้เธอฟังไหม เพลงที่เธอบอกว่ามันเพราะกับเพลงใดที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันคิดถึงเฉยๆไม่ต้องห่วงเลยจะไม่ทำให้กวนใจแม้ไม่ลืมเลือนสักวันคงลืมไป ไม่รู้ว่าวันไหน <laughs> ถึงเวลาก็ลืมไม่
F E
เอ เอโอ
E E
ขอบคุณครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแม่นเนื้อมากกว่านี้ก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่า ไม่เป็นไรนะยังดีที่เรามีเจนนี่อยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณช้างจากใครเอ่ย ขอบคุณทุกๆคนนะครับ 18,000 ท่านนะครับที่อยู่ ในกับเราชั่วโมงนี้นะครับอ๋อกลัวเครื่องบินเหรอ ได้กลัวเครื่องบิน
อะไรนะ โอ้
เจนนี่แรปว่ะ
อืม
มันจะไปกลัวอะไรตอนนี้เรามาถึงขนาดนี้แล้วเราร้องอย่างนี้มันจะกลัวอะไร
พูดให้รู้เรื่องก่อน
ต้องกลัว เธอรักฉันจริง
เฮ้ย ไม่ไปเกลียดถึงเลยเหรอ
ใช่ไหมเอ้ยขอบคุณจากพี่ แม่ลุงด้วยนะคะสวัสดีแม่ลุงด้วยนะ
วิแกเป็นช้างหลายตัวจัง
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่เจี๊ยบด้วยสร้อยทองนะคะสำหรับช้า เจอคนเดียวรักเธอคนเดียวรอคอยนะเพราะว่าเน็ต
ก็เลยลองน้ำเขาไปนี่
เราช้า อ๋อต้องคาโป้หนึ่งด้วยเหรอ โอ้ยากยากยากดีดยาก ไม่มีโป้ค่ะ
ไม่มีคาโป
เดี๋ยว เต็มไปด้วยรักแต่อาจจะแค่ครึ่งเกินไป ร้องกับพ่อไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่า
อืม
อ๋อ
ไม่ได้เลย
มันไม่มีอ่ะ จะเจอรักฉันจริงมีแต่กลับปรับลงหนึ่งตลอดเลยอ่ะ
อืม
ดีดยากมากเลยถ้าไม่ปรับ
อ่ะเอาเพลงอื่นไหมล่ะ
จะเจอรักฉันข้างๆกันข้างๆเคยฟังไหม
เพลงนี้ร้องไม่เป็นนะนี่
บัดดีเบลไง
อืม อ๋อ Three Man Down เคยฟังแต่ ฝันถึงแฟนเก่า
เธออ้าวเธออยู่ตรงนั้นเลยเนี่ย
เอาดีดดีลงดิ
เธอ
อืม
อยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉัน
อืม เออนั่น
ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนเป็นหมื่นอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา
เขาจุดพลุให้ด้วย
ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
ดีตัวเท่าพี่ออฟเลย
ขอบคุณครับน้องได้แค่นี้แหละ
ครับผม
ครับทุกคนไม่มีอะไรนะ
ไปเคยฟังเพลงนี้ไหมฝันถึงแฟนเก่าไหม
ได้เสมอ
อืม
ร้องได้ใช่ไหม
เกือบไงเกือบ
เกือบได้
ลืมไปแล้วนะนี่คอร์ดเพลงเกือบอันนี้
เอาได้ไหนล่ะ
อืม เฮ้ยนี่ของง่าย <coughs> พี่ไปลองได้เพลงนี้
เดี๋ยวเจนนี่ให้เจนนี่ขึ้นก่อนนะเพราะเจนนี่เป็น ไม่ได้ผู้นำเนื้อผู้นำคีย์ให้กับผมเนี่ย
เอายัง
ไป
เธอคือใครคนนั้นหรือเปล่า บอกฉันที่ว่าไม่ใช่
เอาไม่ร้องเหรอ
ดูเธอไปก็คล้ายทุกอย่าง แต่ยังไม่แน่ใจ ใจ
เออถูกแล้ว
มันต้องเว้นเหรอ
แต่ไม่
ไม่น่าจะเจอกันมานานแล้วเมื่อก่อน คุณเลยเค เดี๋ยวจบเพลงนี้เดี๋ยวจะปล่อยทุกคนไปดูสิงพิง
สิงสอง
สิงสองผี เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรัก
พี่ยื่นเลย
มาก่อ
เจ้าตัวก็นั่งอยู่นี่
น
แล้วพี่ก็ถ่ายตอนนี้แหละครับโอเขียนรับหน่อยครับลูกรับ
ไม่อยากจะย้อนขอบคุณครับอะไรเอ่ย
ของนุกปลายปลาเผาค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกปลายปลาเผาด้วยนะคร
คัรับผม
บ ขอบคุณนะคะทุกคน เพราะว่าปีที่ผ่านขอบคุณครับพี่ผม
จากพี่บุ๋มลาดพร้าว
มาจะพาร้องเกือบ
ลาดพร้าว มา เดี๋ยวส่งอีเมล
ไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมา
ก่อน ไม่อยากจะย้อนเวลาเหล่านั้นให้หวนกลับมา เกือบลืมไปแล้วจริงๆอย่ารื้อฟื้นมันขึ้นมาดีกว่าปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันยังไหล ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณพี่ปูขอบคุณพี่น้องเล็กขอบคุณครูคุมพี่โมด้วย พี่โมนักร้องด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ
พี่โมนักร้องคือใคร
พี่โมนักร้องไงพี่เขาเป็นนักร้องวันนั้นพี่เขาไปเล่นเปิดให้พี่ด้วย
อ๋อพี่ที่เขาไลฟ์สดเมื่อคืนหนูได้ดูพี่เขาน่ารัก่
ใช ยังไงก็
พี่เขารถ
ขอบคุณรถเบนซ์นะคะจากพี่เยมี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะครับขอฝากรายการสิงสองผีของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็วันนี้
ตบมือตบมือไปทีตบมือ
ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเรานะครับปฏิทินใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วยังไงก็ฝากอุดหนุน
อ่าตบมือ
ของสิงห์มิวสิกด้วยนะครับแล้วก็วันนี้พี่ขามกับพี่ไอก็อาจสิงห์นั่งคุยครับวันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหนเฮ้ยเราถ่าย
อืม วันนี้
สิงห์สตอรี่วันไหน พรุ่งนี้นะครับพวกเราจะถ่ายบ้านสิงห์สตอรี่แล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราเป็นซีซั่นที่2แล้วเดินทางมาด้วยกันแล้วถึงซีซั่น
ใช่ว่ามันจะอรรถรสขนาดไหน
2 ใช่ครับว่ามันจะเต็มรูปแบบขนาดไหนเพราะว่าช่วงนี้คือ ศิลปินเราอยู่ค่ายเยอะเราก็จะหยิบทุกคนมาแสดงด้วยกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมปายไปโยน้องเจนนี่บาร์ส